สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องสแกนอุณหภูมิใบหน้าพร้อมถ่ายรูป แจ้งเตือนผ่าน Line Notification วัดอุณหภูมิแบบไร้สัมผัสควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega 328P นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งส่วนของตัวระบบ Control นั้นนะฮะก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับ มีส่วนของตัวระบบ Power Supply นะครับในการรับไฟแรงดัน 220 โวลต์จากไฟบ้านนะครับ โดยเข้าหม้อแปลงขนาด 220 โวลต์ output ออกมาเป็น 9 โวลต์ครับ ผ่าน Bridge Rectifier ร่วมกับ C Filter ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการกรองแรงดันให้เรียบครับ ผ่าน Step Down Converter แปลงลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์เพื่อเลี้ยง Arduino Uno ครับสำหรับตัว Arduino Uno ก็จะทำการ interface กับตัวนะครับ Ultrasonic Sensor ครับเพื่อทำหน้าที่ในการวัดระยะของใบหน้าที่ผู้คนที่จะนำใบหน้าเข้ามาสแกนครับพร้อมกับตัวเซนเซอร์ MLX นะครับที่จะทำหน้าที่ในการสแกนอุณหภูมิแบบไร้สัมผัส โดยอาศัยการวัดค่ารังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากใบหน้าของนะครับผู้ใช้งานนั่นเองครับก็จะทำการแสดงผลผ่านหน้าจอ LCD นะฮะขนาด 16x2 แบบ I2C นั่นเองครับนอกจากนั้นครับเราจึงใช้ในส่วนของตัวนะครับ ESP32 Camera ครับซึ่งก็จะเป็นโมดูล ESP32 ที่มี Camera ติดอยู่กับตัวโมดูลครับสามารถที่จะสั่งให้สามารถถ่ายรูปและผ่านเข้าสู่ Line Notification นะครับเพื่อสามารถที่จะทำการแจ้งเตือนได้ว่าผู้ที่นำมาสแกนนั้นมีใบหน้าเป็นอย่างไรนั่นเองครับระบบควบคุมทั้งหมดก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS อย่างดีครับเพื่อเหมาะไว้สำหรับในการใช้งานนะครับไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆ เพื่อไว้สำหรับในการสแกนใบหน้าอุณหภูมินั่นเองครับถ้าเกิดใบหน้านะครับมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรก็จะส่งผ่าน Line Notification ให้ผู้ใช้ดูแล หรือว่าผู้ดูแลระบบนะครับสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับนอกจากนั้นยังทำการแสดงค่าอุณหภูมิที่ได้จากการสแกนพร้อมกับระยะเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกที่วัดได้ผ่านหน้าจอ LCD ขนาด 16x2 ได้อีกด้วยครับและสำหรับตัว ESP32 นะครับ Camera ตรงส่วนนี้นะฮะต้องทำการเซตในส่วนของตัว SSID กับ Password ให้จับกับนะครับสัญญาณของ Access Point หรือว่าในส่วนของตัว Wi-Fi Router ก่อนนะครับเพื่อให้สามารถจะทำการส่งรูปที่ถ่ายได้ เข้าสู่ Line Notification ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi จาก Access Point ของผู้ใช้งานนั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีเรื่องยากครับเราจะทำการเผื่อนะครับในส่วนของตัวสายไฟ 220 โวลต์ครับสามารถใช้งานเสียบปลั๊กได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อ power supply อื่นๆ อีกนั่นเองครับโดยใช้ไฟแรงดันอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์ไฟบ้านนั่นเองครับสำหรับการทดสอบครับก็ไม่มีเรื่องยากครับเดี๋ยวผมจะทำการหันนะครับตัวกล่องนิดนึงครับเนื่องจากว่าเซ็นเซอร์ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 50 นะครับเซนติเมตรก็จะทำการถ่ายรูปและทำการสแกนชนะอาจจะต้องอยู่ห่างนิดนึงนะครับก่อนที่จะทำการสแกนครับในที่นี้ครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับในส่วนของเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้ามาได้นะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ LCD นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า T Temp Scan นะครับ พร้อมกับนะครับ distance นะครับ ก็คือระยะของตัว Ultrasonic ที่สามารถตรวจจับได้ ตรงส่วนนี้อาจจะต้องรอให้นะครับตัว ESP32 Cam ทำการจับกับ Network ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบหลังจากที่ตัว ESP32 Cam จับกับ Network เรียบร้อยก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 วินะครับ เดี๋ยวลองนำหน้าเข้าไปสแกนดูครับ สักครู่นะครับ ครับหลังจากที่รอสักครู่นะครับให้ตัว ESP32 ทำการจับกับ Network พอดีเมื่อกี้มันนานหน่อยเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับนี้ผมทำการรีเซ็ตเราเตอร์ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ นะครับสแกนแล้วครับดูที่โทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีภาพใบหน้าของผมนะครับเอาอีกครั้งครับ นะครับก็จะปรากฏค่าอุณหภูมินะครับที่วัดได้พร้อมกับรูปนะครับที่ได้ทำการสแกนนะครับผ่าน Line Notification นั่นเองครับในขณะที่ถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีแสงแฟลชแวบๆออกมานะครับเพื่อให้สามารถเห็นใบหน้าได้อย่างชัดเจนครับสามารถดาวน์โหลดรูปได้จาก Line Notification ได้เลยนะครับตรงส่วนนี้เราได้ใส่ในส่วนของตัว Token แล้วก็ SSID กับ Password ของตัว ESP32 เท่านั้นนะครับเพื่อสามารถที่จะทำการส่งค่าผ่าน Line Notification ได้นั่นเองครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกในที่นี้ครับเราได้ทำการตั้งระยะไว้ถ้าเกิดต่ำกว่า 50 เซนติเมตรลงมาครับก็คือเอาใบหน้าของเราเนี่ยเข้าไปใกล้ๆพร้อมกับสแกนนะครับโดยตัว MLX Temperature Scan แบบไร้สัมผัสเนี่ยจะสแกนบริเวณหน้าผากนะครับฉะนั้นมันก็จะอยู่สูงกว่าเซ็นเซอร์โดยทั่วไปที่ติดตั้งบนตัวกล่องรองลงมาก็คือเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกรองลงมาก็คือเป็นตัวกล้องนั่นเองพร้อมแฟลชและก็จอ LCD นั่นเองครับเราดูอีกทีนึงครับ นะครับ ก็จะมีรูปใบหน้าผมปรากฏอยู่บน Line Notification ครับ นะครับ นะครับประมาณนี้ครับ ในขณะที่สแกนเนี่ยนะครับก็จะมีค่าอุณหภูมิขึ้นผ่านทางหน้าจอ LCD ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบในส่วนของตัวระบบ Temperature Scan โดยใช้เซ็นเซอร์วัดนะครับโดยแบบไร้สัมผัสพร้อมกับถ่ายรูปใบหน้าของผู้สแกนโดยใช้ Line Notification ร่วมกับ Arduino Uno และ ESP32 Camera ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ